การแสดงออกซึ่งความไม่พอใจของ รัฐบาลเราอยู่แล้ว ของกองทัพไทยอยู่แล้ว ว่าการกระทำแบบนี้เราลูกน้องเราเสียขาเนี่ยมันก็ เป็นเหตุรุนแรง ซึ่งมันก็สมเหตุสมผลนะครับ มันอาจจะกระทบกับการเจรจาใน step ต่อไปพอสมควร แต่ก็มีหนทางนะครับหนทางที่เราจะต้องคลี่คลายกันขึ้นอยู่กับ วิสัยทัศน์แล้วก็ของความต้องการของผู้นำทางเขมรด้วย เราพร้อมอยู่แล้วในการที่จะเจรจาเพื่อสันติ
สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานี่กลับมาร้อนระอุอีกครั้งนะครับ หลังจากเกิดเหตุการณ์น่าสลดขึ้น แล้วเบื้องลึกเบื้องหลังความตึงเครียดครั้งนี้มันคืออะไรกันแน่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกบทวิเคราะห์ทางยุทธศาสตร์ จากมุมมองของนายพลผู้เชี่ยวชาญท่านหนึ่งกันครับ คือต้องบอกว่าเหตุการณ์ล่าสุดเนี่ยได้จุดชนวนความตึงเครียดให้มันปะทุขึ้นมาอีกครั้ง ซึ่งเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะครับ แต่เป็นความขัดแย้งที่หยั่งรากลึกมานานมากแล้ว และครั้งนี้ก็กลายเป็นประเด็นที่ต้องจับตามองกันอย่างใกล้ชิดอีกครั้งหนึ่งครับ และนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของสถานการณ์ปัจจุบัน ทหารไทยนายหนึ่งต้องสูญเสียขาไปหนึ่งข้าง จากเหตุการณ์เหยียบทุ่นระเบิดบริเวณชายแดน ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสะเทือนใจมาก แล้วก็นำไปสู่การตอบโต้อย่างทันควันจากฝั่งไทยเลยครับ เอาละครับ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า ทางการไทยมีท่าทีตอบสนองต่อเหตุการณ์นี้ยังไง ซึ่งต้องบอกเลยว่า ครั้งนี้เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนแล้วก็แข็งกร้าวมาก เพื่อจะบอกให้รู้ว่า เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับ นี่เลยครับ ดูบนสไลด์นี้ได้เลย นายกรัฐมนตรีประกาศใช้ 2 มาตรการตอบโต้แบบเน้นๆเลยนะฮะ อย่างแรกคือระงับปฏิญญากัวลาลัมเปอร์ไปก่อน ซึ่งปฏิญญาตัวนี้เนี่ยมันเป็นข้อตกลงสำคัญ 4 ข้อเลยนะ ที่เราเคยทำร่วมกันเพื่อสร้างสันติภาพตามแนวชายแดน และอย่างที่ 2 ก็คือ ชะลอการปล่อยตัวเชลยศึกชาวกัมพูชา 18 นายออกไปก่อน โอ้โห เรียกว่าเป็นท่าทีที่แข็งกร้าวมากๆครับ ทีนี้เพื่อให้เราเข้าใจเกมนี้ลึกขึ้นไปอีกเนี่ย เราจะมาเจาะลึกทัศนะจากผู้เชี่ยวชาญตัวจริงกันครับ ท่านคือพลโทบุญสิน พาดกลาง ซึ่งท่านเคยเป็นถึงอดีตแม่ทัพภาคที่ 2 และตอนนี้ก็เป็นที่ปรึกษาของผู้บัญชาการทหารบก เรียกได้ว่าเป็นคนที่คลุกคลีกับสถานการณ์ชายแดนมาโดยตลอดเลยครับ พลโทบุญสินเนี่ยท่านก็ให้เหตุผลสนับสนุนการตอบโต้แบบแข็งกร้าวไว้อย่างชัดเจนเลยครับ เหมือนที่ท่านพูดไว้บนสไลด์นี้เลยว่า เราสูญเสียกำลังพล ต้องแสดงออกถึงความไม่พอใจในส่วนที่เราโดนกระทำ ต้องมีการตอบโต้อย่างใดอย่างหนึ่งอยู่แล้ว นอกจากการประท้วงด้วยเอกสาร คือมันชัดเจนมากนะคะว่าการสูญเสียครั้งนี้มันใหญ่เกินกว่าจะแค่ส่งหนังสือประท้วงแบบเดิมๆ งั้นเรามาสรุปเหตุผลหลักๆกันอีกทีนะครับ การตอบโต้ครั้งนี้เนี่ยก็เพื่อแสดงความไม่พอใจอย่างเป็นทางการ เพื่อให้เห็นว่าทุกการกระทำมันมีผลที่ตามมา และที่สำคัญเลย คือมันเป็นการยกระดับการตอบโต้ให้มันไปไกลกว่าแค่การยื่นหนังสือประท้วงธรรมดาๆ ซึ่งก็แน่นอนว่าเป็นการสนับสนุนท่าทีที่แข็งขันของนายกรัฐมนตรีนั่นเองครับ ทีนี้มาถึงประเด็นที่น่าสนใจที่สุด และเป็นเหมือนหัวใจของการวิเคราะห์ครั้งนี้เลยก็ว่าได้ คือพลโทบุญสินมองว่าไอเหตุการณ์ทุ่นระเบิดครั้งนี้ มันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญนะครับ แต่มันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของเกมที่ใหญ่กว่านั้น ที่มีเป้าหมายบางอย่างซ่อนอยู่ คำถามสำคัญที่ท่านตั้งขึ้นมาให้เราคิดตามก็คือ เอ๊ะ เหตุการณ์ต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นติดๆกันตามแนวชายแดนช่วงนี้เนี่ย มันเชื่อมโยงกันหรือเปล่า หรือว่าเป็นแค่เหตุการณ์ที่ต่างคนต่างเกิดไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลย และนี่แหละครับ คือทฤษฎีหลักของท่านเลย ลองดูตารางเปรียบเทียบบนสไลด์นี้นะครับ พลโทบุญสินมองว่า เหตุการณ์ที่ทหารเราไปเหยียบทุ่นระเบิดเนี่ย อาจจะเป็นเกมเบี่ยงเบนความสนใจ เพื่อดึงโฟกัสของเราออกจากพื้นที่พิพาทอีกจุดหนึ่ง นั่นก็คือบริเวณปราสาทตาควาย ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เรามีปัญหากันมานานมากแล้ว ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ท่านยังชี้ให้เห็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่อาจจะอยู่ในเกมนี้ด้วย นั่นก็คือการที่อยู่ๆก็มีข่าวกล่าวหาว่า ทหารไทยไปยิงพลเรือนในจังหวัดสระแก้ว ซึ่งท่านก็มองว่าเอ๊ะ นี่อาจจะเป็นการสร้างสถานการณ์ซ้อนขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งหรือเปล่า เพื่อสร้างความสับสน แล้วก็ดึงความสนใจเหมือนกัน คำพูดของพลโทบุญสินที่ว่าสังเกตดีๆ มีในหมด มันยิ่งตอกย้ำมุมมองของท่านเลยครับว่า เรื่องพวกนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ๆ แต่มันมีการเชื่อมโยงกันในเชิงยุทธศาสตร์ ดังนั้นการที่รัฐบาลไทยออกมาตอบโต้แบบนี้ ถือว่ามาถูกทางแล้ว แล้วก้าวต่อไปล่ะจะเป็นยังไง นี่แหละครับคือความท้าทายเลย ว่าจะสร้างสมดุลระหว่างการเจรจาทางการทูต กับการยืนหยัดท่าทีที่แข็งแกร่งเพื่อผลประโยชน์ของชาติได้ยังไง ในขณะเดียวกันนะครับ ก็เริ่มมีแรงกดดันจากนานาชาติเข้ามา อย่างนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียเนี่ยก็พยายามจะเข้ามาเป็นตัวกลาง แล้วก็กระตุ้นให้ทั้งสองฝ่ายกลับมานั่งคุยกันดีๆ เพื่อคลี่คลายสถานการณ์ ซึ่งแนวทางของไทยเนี่ยมันก็สะท้อนออกมาในกราฟนี้ชัดเจนเลยครับ คือมุมมองของพลโทบุญสินก็คือ เราต้องเดินกลยุทธ์สองทางไปพร้อมๆกัน ทางหนึ่งคือต้องยืนหยัดท่าทีที่เข้มแข็ง เพราะประชาชนก็อยากเห็นแบบนั้น แล้วมันก็เป็นเรื่องผลประโยชน์ของชาติด้วย แต่อีกทางหนึ่งเราก็ต้องเปิดประตูไว้เสมอ พร้อมสำหรับการเจรจาเพื่อสันติภาพ ดังนั้นการที่เราชะลอการปล่อยตัวเชลยศึก 18 นายออกไปก่อนเนี่ย มันเลยกลายเป็นไพ่ต่อรองที่ทรงพลังมาก ถึงแม้จะเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะ แต่มันคือการแสดงความไม่พอใจที่ชัดเจนที่สุด แต่ในทางกลับกัน มันก็อาจจะทำให้การเจรจาในอนาคตมันซับซ้อนขึ้นไปอีกก็ได้ แต่พลโทบุญสินก็ย้ำนะครับว่า การตัดสินใจแบบนี้มันสมเหตุสมผลแล้ว ท่านบอกว่าเป็นการแสดงออกซึ่งความไม่พอใจของรัฐบาลเรา ว่าการกระทำแบบนี้พี่น้องเราเสียขา ซึ่งก็สมเหตุสมผล คือมันสะท้อนให้เห็นถึงต้นทุนที่เราต้องจ่าย และความรู้สึกของคนในชาติด้วย และทั้งหมดนี้แหละครับ มันก็นำมาสู่คำถามสำคัญที่ทิ้งท้ายไว้ในสไลด์สุดท้ายนี้ว่า ท่าทีที่แข็งกร้าวของไทยในครั้งนี้ สุดท้ายแล้วจะนำไปสู่สันติภาพ หรือมันจะกลายเป็นชนวนที่นำไปสู่ความขัดแย้งที่มันบานปลายยิ่งกว่าเดิมกันแน่ เรื่องนี้คงต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดต่อไปเลยครับ